สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกัมมะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และราศีสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจการช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer69 ตรงนี้ครับด้านล่าง add ID มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 15 นะครับวันนี้วันที่ 20 แล้วนะอยู่ระหว่างกลางแล้วนะครับ5วันแล้วเหลืออีก 5 วันครับถึงวันที่ 25 นะเป็นวัน deadline 25 มิถุนายนนะครับก็ add ID มาทำค่าครูได้จะได้ครับพิเศษในช่วงนี้ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงแต่ผมเห็น 4 ก็เลยนึกว่าเป็น 4 ผมลืมเปลี่ยนเนาะตามจริงต้อง 3 ดวงนะครับเพราะมีดาวพุธย้ายราศี2รอบนั่นเองครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับก็คือดาวอาทิตย์ แต่อาทิตย์จะย้ายตรงนี้ดังนั้นผมจะไม่พูดดาวประจำตัวนะแต่จะมาพูด หรือย้ำ2ครั้งก็แล้วกันเนาะโอเค ทั้งคลิปนี้และคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 17 กรกฎาคม 66ผมลืมบอกไปว่าจะพยากรณ์ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือต้นเดือนกับกลางเดือนนะกลางเดือนเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์ ต้นเดือนเริ่มต้นที่ดาวประจำตัวแล้วก็ดาวพุธดาวเกตเนาะโอเคเรามาเริ่มต้นที่ดาวประจำตัวก่อนคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ขณะนี้โคจรอยู่ในราศี กรกฎได้ตำแหน่งวินาศแต่เป็นมหาจักรดังนั้นเนี่ยมันรับการยกเว้นนะครับมันแปลว่าอะไร ตนุวินาศแปลว่ากดดันแต่ว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แต่คุณต้องเหนื่อยนะจำไว้เพราะดาวมหาจักรเป็นตัวแก้หลายๆเรื่องนะครับมหาจักรแปลว่าสู้ทนนะครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยแปลว่าหยิ่งผยองด้วยดังนั้นเนี่ยสู้ทนแบบหยิ่งผยองแปลว่าอ่ะรอดูแล้วกันเดี๋ยวจะทำให้ดูอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะ ทำนู่นทำนี่ตามที่ตกลงกันไว้แล้วคุณจะทำได้สำเร็จเพราะมหาจักรแปลว่าบุกบ่าฝ่าฟันวงเล็บสำเร็จ หมายความว่าคุณสำเร็จแน่นอนแต่คุณต้องเหนื่อยในการวิ่งเต้นนะครับวิ่งเต้นเพื่อให้แก้ไขปัญหานะครับ อะไรประมาณนี้แล้วมันมาจากดาวประจำตัวด้วยแปลว่าต้องเหนื่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแก้ได้โอเคนะดีกว่าแก้ไม่ได้นะดีกว่าวิ่งเต้นแล้วสุดท้ายก็แก้ไม่ได้อยู่ดีคือไม่ดีนะโอเคไหมดังนั้นยังดีอยู่แต่ก็เหนื่อยก็ไม่เป็นไรเนาะทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวเอาไม่ใช่ขออภัยดาวดวงแรกนะครับดวงแรกในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคือดาวพุธย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่4กรกฎาคม66เสิร์ชแปลว่าโคจรอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าเข้ามาก่อนดาวอาทิตย์นะครับก็คือดาวพุธเนี่ย วิ่งจากราศีมิถุนเรือนลาภะเนี่ยเข้าสู่เรือนวินาศ แปลว่า ดาวพุธในเรือนลาภแป๊บเดียวเองนะครับก็มาเข้าเรือนวินาศอีกแล้วนะครับทีนี้มิถุนเนี่ยมันเป็นเกษตรด้วยนะตอนนั้นนะ1 2 3เนี่ยเป็นเกษตรนะครับถือว่าดีมากๆนะบอกเลยพูดอะไรแล้วเป็นโชคเป็นลาภนะบอกให้นะครับเอกสารก็จะผ่านนะครับเซ็นเงินกู้ขอเงินกู้ทำวีซ่าผ่านหมดนะครับแต่มันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนมิถุนายนนี้ขออภัยครับ เดือนมิถุนายนนี้ถึง1 2 3 กรกฎาคมนะครับขออภัยนะผมพูดไวเกินไปหมายถึงว่า พูดแล้วมันชอบผิดนะเพราะว่า ผมอาจจะเป็น ป่วยตอนเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยคือเป็นคนใจร้อนเพราะว่า hyperthyroid เนี่ยมันเผาผลาญ นะครับร่างกายมันเผาผลาญตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่ามันทำเร็วไปหมดหงุดหงิดง่าย นะครับหงุดหงิดง่ายความจำสั้นนะครับลืมขี้ลืมนะครับประมาณนี้ทุกอย่างมันเป็นโรคนะครับมันบ่งบอกจากโรคภัยไข้เจ็บของผมผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ตามจริงเนี่ยตอนเด็กๆผมไม่ใช่แบบนี้นะครับเป็นคนละเรื่องกับแบบนี้เลยแต่ก่อนใจเย็นมากเป็นคนที่ ยอมคนแต่สมัยนี้ไม่ยอมคนนะครับ แต่ว่าก็ยังพอยอมบ้างแต่หมายถึงว่ามันมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้โอเคอย่านอกเรื่องโอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อแต่เอาเป็นว่าถ้าผมพูดไวเนี่ยต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่า มันปากไว ปากไวกว่าความคิดเราสามารถรู้ได้นะครับในดวงชะตาเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเราเป็นคนปากไวกว่าความคิดหรือความคิดไปก่อน ปากแปลว่าคิดดีนะแต่ผมไม่ดีเพราะว่าปากมันพูดไปแล้วมันไม่ใช่กลับมาพูดใหม่นะครับมันดูแบบ ตกลงเอาไงอะไรประมาณนี้เข้าใจยังครับมันอาจจะดูแบบงงๆแต่ถ้าใครเข้าใจเป็นแฟนคลับมานานแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าโอเคผมก็พูดผิดอย่างเงี้ยประจำนะครับก็รับได้แล้วเข้าใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันต่อนะครับ ดาวพุธในเรือนวินาศหมายถึงระวังคำพูดจะพาหายนะได้นะคำพูดเนี่ยนะครับ ทีนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะลาภะวินาศแปลว่า ได้ดีต่างถิ่นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรมีโชคมีลาภจากต่างถิ่นแดนไกล ถ้าเปิดได้รับโทรศัพท์จากต่างถิ่นแดนไกลจะได้เรื่องดีนะครับจะมีเรื่องดีข่าวดีมาบอกนะครับแล้วก็แต่ถ้าเป็นปกติไม่ดีนะครับลาภะวินาศแปลว่าไม่มีโชคลาภในช่วงนี้ไม่มีนะครับจนกว่าจะวันที่23ก็คือเดี๋ยวกลางเดือนจะพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็คือไม่มีโชคลาภนะหรือมีลาภจากแดนไกลเท่านั้นนะครับที่ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยก็คือการเงินไปตกวินาศแปลว่าโอ้มีแต่เรื่องจ่ายตังค์นะครับตัวเราเนี่ยก็กุ้มอยู่จะแย่อยู่แล้วก็ยังมีแต่เรื่องจ่ายตังค์อาจจะกุ้มเพราะว่าเรื่องจ่ายตังค์ก็ได้นะคือคุณจะมีแต่เรื่องค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายมาเยอะมาแยะมาอยู่นั่นน่ะนะครับรายได้ก็ไม่ค่อยจะดีเพราะว่ากระดุมพระวินาศนะครับยกเว้นคนที่ทำงานเบื้องหลังทำงานออนไลน์อันนี้จะได้ปังเลยครับเพราะว่าการเงินไปตกเบื้องหลังนะครับ เห็นไหม คนที่ทำงานราชการทำงานประจำทำงานที่แบบนั่งอยู่กับโต๊ะเนี่ย โชคร้ายนะครับบอกเลยนะโชคร้ายมันอาจจะดีทำให้คุณมีเงินมีทองมีอะไรก็ตามแต่มักจะมีปัญหาอยู่ประจำ ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าผมเคยทำงานคือว่าไปฝึกงานที่ราชการเนี่ย ไม่ไหว ไม่โอเคนะครับนินทากันว่าร้ายกันแถมดึงเราไปด้วยขนาดเราเป็นแค่นักศึกษานะครับนักศึกษาฝึกงานเฉยๆก็ดึงเราไปยุ่งนะครับ ก็คือเขาไม่ถูกกันสองฝ่ายหน้ากับหลัง ผู้หญิงทำข้างหน้าผู้ชายทำข้างหลังแล้วเขาก็ไม่ถูกกันนะครับแล้วก็มาถามผมพอผมว่าไม่ทราบ ก็บอกว่าไม่รู้ได้ไงก็อยู่กับพี่เขาไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยคือแบบ เอาแล้วจะลากเราไปเกี่ยวทำไมอะไรประมาณนี้แล้วเราก็พูดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราพูดแล้วมันไม่ถูกกันแล้วเขาไปตีกันอย่างเงี้ยทำไงล่ะเราเป็นคนพูดดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้ชนี้ตั้งแต่นั้นมา No just say no เลยไม่เอาอีกแล้วนะครับไม่ทำงานราชการไม่ทำงานที่แบบเป็นออฟฟิศคนเยอะๆไม่เอาทำงานเอกทำงานเกี่ยวกับ ฟรีแลนซ์ดีกว่าเพราะว่า สบายใจเพราะผมเป็นคน introvert อยู่ด้วยนะครับเลยไม่ชอบทำงาน ที่ไปยุ่งกับคนเยอะๆนะครับแต่ทำได้แป๊บๆนะแต่ถ้าทำนานๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะหรือบางคนอาจจะอดทนเพราะว่างานนี้มันงานดีเงินเดือนสูงอย่างเงี้ยแต่ตัวผม ที่บ้านไม่ได้เดือดร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ทำก็ไม่เป็นไรเข้าใจไหมครับแต่ตัวบางคนเนี่ยนะครับมีทั้งหนี้ทั้งสินทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับจำเป็นต้องทำหรือถนัดนี่ครับเรียนมาสาขานี้ก็ต้องทำก็ทำไปถูกไหมครับแต่ว่าตัวผมเองอ่ะไม่เดือดร้อนถ้าไม่ทำงานราชการเนี่ยก็ได้เพราะว่ามีกงสีมีมรดกมีอะไรเตรียมรับได้อยู่ หมดอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ครับอ่ะคือจุดแค่ไหน ดวงของผมอ่ะเป็นดวงที่ต้องเหนื่อยยากด้วยตัวเอง นะครับจริงอยู่ว่ามีมรดกมีกงสีรองรับอยู่ก็จริงแต่ว่า ไม่รู้สิ ในดวงชะตามันบอกแบบนั้นนะว่าเรายืนด้วยลำแข้งของตัวเองดีที่สุดนะครับคนอื่นเป็นแค่องค์ประกอบ ดีไม่ดีผมอาจจะไม่เอามรดกก็ได้นะเมื่อถึงเวลานั้นนะเพราะว่าเราอาจจะแบบตั้งตัวได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้แย่มากนะจะบอกให้โอเคประมาณนี้มันแล้วแต่คนเห็นไหมครับแล้วแต่คนทำงานอะไรชอบงานอะไรถนัดงานอะไรเรียนอะไรมา ทำอันนั้นครับดีที่สุดนะเพราะว่าอะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่า เราถนัดอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดต้องคำนึงถึงตรงจุดนี้ไม่ใช่ว่าทำงานที่ชอบแต่ตัวเองทำไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ บางคนเนี่ยบอกว่าอยากเป็นนักแสดงเห็นคนอื่นเขา แสดงแล้วแบบตัวเองอยากเป็นบ้างอ่ะพอเวลาไปถึงตรงนั้นพูดไม่ออก แสดงไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ที่ของคุณนะเข้าใจหรือยังครับดังนั้นเนี่ยถนัดไว้ก่อนเลยชอบไม่ชอบไม่แล้วแต่แต่ฉันได้ตังค์อ่ะถูกป่ะครับก็เอาไปก่อนสิประมาณนี้แล้วค่อยขยับขยายทีหลังก็ได้ครับโอเคต่อไป ดาวเกตเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่14กรกฎาคม66กลุ่มกับดาวพุธก่อนนะครับ พุธกับเกตเนี่ยแปลว่า พูดเยอะพูดแยะพูดน้ำท่วมทุ่งนะครับแต่ พูดแบบมีสาระนะไม่ใช่พูดแบบไร้สาระนะครับดาวเกตเนี่ยแปลว่าประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยแปลว่าพูดมีสาระแต่มันตกวินาศก็แปลว่าระวังคำพูดเหมือนกันแต่มันจะแก้ด้วยคำพูดที่มีประสบการณ์นะครับคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นเนี่ยจะเป็นคนที่พูดแล้วมันน่าฟังพูดแล้วมันน่าเชื่อถือพูดคือแบบว่ารู้เรื่องทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าพอถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็วินาศไงครับ ถูกไหมวินาศแปลว่าสูญเสียสูญสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยคำพูดเนี่ยจะพาหาเรื่อง จะว่าเขาเรียกอะไรตกม้าตายตายน้ำตื้นพวกนี้ได้เหมือนกันเพราะดาวพุธแปลว่าเอาตัวรอดพออยู่ในวินาศมันรอดได้แต่คุณต้องมีสติดาวพุธแปลว่าสตินะครับและดาวพุธแปลว่าเอาตัวรอดเพราะว่าน้ำเนี่ยมันคือดูธรรมชาติของน้ำก็คือทางฮวงจุ้ยบอกว่า น้ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบวิเศษที่สุดในจักรวาลนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถอยู่ในรูปทรงไหนก็ได้ถูกปะ นี่คือน้ำไม่มีตัวตนแต่สัมผัสได้นะเราเห็นได้อะแต่เราสัมผัสมันไม่ได้นะมีใครจับน้ำได้บ้างไม่มีครับมีแต่แค่ว่าเอามือเนี่ยรองน้ำขึ้นมาได้ถูกไหมครับเพราะมือเราเนี่ยเป็นภาชนะหนึ่งที่น้ำสามารถมีรูปร่างได้เหมือนกันหมดอย่างเช่นเอาพิมพ์เป็นรูปดาวเอาน้ำก็เป็นดาวได้ น้ำเป็นรูปไอศครีมก็เป็นไอศครีมได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยน้ำมันปรับตัวได้ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวนั่นแหละคือการเอาตัวรอดเข้าใจไหมครับแต่ธาตุน้ำเป็นธาตุที่ไม่ได้เก่งนะครับไม่เหมือนธาตุไฟที่เก่งนะครับแต่ว่าธาตุน้ำเนี่ยคืออันเอาตัวรอดดังนั้นเนี่ย ดาวพุธเป็นดาวที่ดีทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยนี่ไง ลาภาวินาศมันรอดได้นะครับบอกเลยแต่คุณต้องมีสตินะครับไม่ต้องจำเป็นต้องรู้อะไรก็ได้แต่ขอมีสติอ่ะ คนเราอ่ะเมื่อถึงจนตรอกแล้วอ่ะยังไงมันก็มีสติออกได้นั่นแหละครับเหมือนกับถ้าเป็นพูดง่ายๆเหมือนหมาจนตรอกครับมันก็กัดมั่วเลยนะถูกไหมครับเพราะว่ามันถูกแบบ หลังชิดฝาแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะมันก็สู้อ่ะนะครับก็คือกัดไม่เลือกอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็พยายามใช้สติมากๆแล้วคุณจะรอดเนาะคุณอย่าเป็นไฟแห่งปัญญายังไงคุณก็ฉลาดอยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณต้องเพิ่มสติด้วยเพราะการฉลาดแต่ไม่มีสติทุกอย่างก็สติแตกไงครับก็จะปะแล้วคุณจะเอาตัวรอดยังไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยอย่าเหลิงว่าตัวเองฉลาดแต่ว่าไม่มีความเฉลียวนะครับเพราะความเฉลียวทำให้คุณรอดเนาะโอเคนะน้ำกับไฟมันไม่ถูกกันก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจำไว้นะครับน้ำกับไฟไม่ได้แปลว่ามันจะข่มกันเสมอไม่ใช่ว่ามันจะดับกันเสมอน้ำดับไฟเสมอไม่ใช่ แต่ว่ามันมีคำว่าปรองดองด้วยครับ คำว่าปรองดองในทางคืออันนี้หมายถึงว่าผมเนี่ยเรียนแบบเขาเรียกอะไรเรียนแบบไม่ปฏิปต่อแต่โชคดีที่ผมรู้ขั้นสูงนะครับโดยอาจารย์ที่ผมเลือกมาแล้วก็คืออาจารย์ที่สอนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจารย์รู้ฮวงจุ้ยด้วยนะครับเพราะว่า อาจารย์เป็นโหรา30 ปีแล้วนะ เป็นพี่อาจารย์ลักษณ์ด้วยซ้ำนะครับหมายความว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ย20 ปีนะแต่ว่าอาจารย์ที่ผมเรียนมาเนี่ย30 ปีครับ30 ปีมีเยอะครับแต่หมายความว่า ก็โอเคอ่ะก็คือรู้ดีรู้ลึกจริงแหละนะครับเพราะว่า30 ปีเนี่ยนะครับก็ผ่านโลกมาเยอะเห็นโลกมาเยอะครับเพราะอาจารย์ก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ที่2นะครับคือดาวอาทิตย์กับดาวพุธกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ